เพลง เดส กูแหลก กูแหลก
You won't live to see the next
กูแหลก อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ตาถั่วไอ้สัส ไม่ทำดีกว่า ไปหาเครื่องอื่นทำ เจอละ
You won't live to see the next day.
สัตว์ ที่กูจะหาเครื่องทำแม่งก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ สัตว์ กำลังเสริม จัดการมัน จัดการมัน กำลังเสริม กูไม่อยู่แล้ว มันอยู่ใต้ตัวเรา แม่งทำกันสามคนเลยเหรอวะ โอ้โห แม่งไม่ทัน ไอ้เหี้ยแม่งกูมาทำช้าเกินแหละ เลือดฟื้นฟูแล้ว เดี๋ยวเวลากลับไปเที่ยวกัน โอเค กูจะเป็นเหยื่อรายต่อไป ตาบอดครับ ครูคิดตัวตาบอด เห็นได้ไงวะ จำได้ครูคิดตัวตาบอดไม่ใช่เหรอ เงินทอง ทำเหี้ยอะไร ด้านล่างนี่ ใส่มึงให้ดู ไหน ไปทำเครื่องนี้เป็นเครื่องสุดท้ายจนได้ ไอโอโซมันทำผิดไอ้เหี้ย ไอโอโซมันขัดตลอดเลย ไม่ต้องเข้ามาอีเลียส เหี้ย เดี๋ยวกูบล็อกแม่งเลยสัตว์ เข้ามาทำเครื่องด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย บล็อกแม่งเลยสัตว์ อ้อ เหี้ย เออ โอ้ โอ้ย ค้าง โอ้ย
Your humanoid property has no chance against mine.
ไอ้สัสนี่ โอ้แม่งโจมตีทีเผลอว่ามาเฟียโซไอ้เหี้ยกูจะล้างแค้นไอ้เหี้ยนี่แม่งก็แบบทำเครื่องอยู่คนเดียวเลยไอ้เหี้ย ถ้ารอบหน้ากูเห็นมันทำเครื่องอยู่
We are soldiers, and soldiers don't go to hell.
กูจะบล็อกมัน จริงๆนะไอ้สัสถ้าแม่งมาทำเครื่องกับกูเนี่ยไอ้สัส ไม่ทำด้วยเหี้ยแม่งแบบกูจะทำเครื่องไอ้กูจะล้างแค้นไอ้โอโซ <laughs> รอบนี้ขอล้างแค้นไอ้เหี้ย ถ้าไม่ได้ล้างแม่งมาแย่งกูจะฆ่ามัน
You won't live to see the next day.
อ๋อเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย หนักกว่าพุ่งไม่โดนคือพุ่งไม่โดนแล้วตก ไอ้เหี้ยเราคือแบบแม่งใส่ทีเผลอแล้วใส่แบบยับมากๆด้วยนะมันไม่ได้ใส่ธรรมดา มันใส่ยับมากๆด้วย แล้วกูก็ฟันไม่โดนด้วยนั่นแหละประเด็น แล้วกูก็ฟันไม่โดนด้วยนั่นแหละประเด็น ทำไมกูเจอตลอดเลยวะไอ้พวกฆาตกรโง่ๆที่มัน ทำไมกูเจอตลอดเลยวะ ไอ้พวกฆาตกรโง่ๆที่มันแบบ
You won't live to see the next day.
เจอตลอดเลยไอ้พวกฆาตกรโง่ๆที่มัน
We are soldiers, and soldiers don't go to hell.
ชอบวิ่ง วิ่งเลยผู้รอดชีวิตอะมึงเป็นอะไรกันวะมึงวิ่งเลยผู้รอดชีวิตอะฮัลโหลเขาวิ่งอยู่ดีๆของเขามึงไปวิ่งเลยเขากูจะรั่ว มึงจัดเลย มึงวิ่งเลยเขาเฉยเลยเขาก็ไม่ได้วิ่งหนีไม่ได้วิ่งอะไรมึงวิ่งเลยเขาไอ้ กูยังงงอ่ะไอ้สัส มึงทำอะไรอ่ะ อยู่
I love knocking out teeth.
ติดไฟ ไม่ติดหรอ อ๋อ อ๋อมันกัน damage แบบ100%เลยดิแปลว่า damage จากซานะด้วย ซาอะไรล่ะมึงดูเวล noob กูแล้วมึงจะเข้าใจ
You're mine.
โอ้ แม่งโจมตีทีเผลอแล้วมันยัด skill ใส่กูเละเป็นขี้เลยสัส แล้วแม่งยัด skill ใส่กูเยเละเลยไม่ไหวละ ยายมาละ โอ้ยแหลกแหลกแหลกเว้ย เอาหาย วุดมันหาย เอาตัวตึงกูหายเฉย หายไปไหนวะ จอห์นโด Demon King โอ้ Demon King เชี่ยหายไปไหน อุตส่าห์เล่นยายเหี้ย จอห์นโด Demon King นี่ อ่านชื่อถูกแน่นอนนะผม Demon King นะ ไม่มี King Demon ไอ้เหี้ยกู ไม่งโอ้ยแล้วมันแหลกจังวะ ที่กูไม่ถ่ายนี่ไม่แหลกนะ บ้านกูฝนตกด้วยปะเนี่ย เกี่ยวไหมทุกคน ไม่มีข้อมูลอ่ะ ฝนตกนี่มันเกี่ยวกับอาการแหลกนะโค้งตายเหี้ย ไอสัตว์เกตก่อ ไอ ตำรวยนะไอตำรวยเหี้ย แม่งยัด skill ใส่กูยับไม่พอมันยังมาแย่งเครื่องกูทำอีก หรือเปล่าวะ หรือว่าไอ้นั่นวะ ไม่เป็นไรแต่กูแค้นในตำรวจสุดก็นับเป็นไอ้ตำรวจแล้วกันนะ กูแค้นมันสุดไอ้เหี้ย จะเก็บมันจะฆ่ามันให้ได้ จะฆ่ามันให้ได้ถ้ากูฆ่ามันได้ กูก็ภูมิใจแล้วขอแค่กูฆ่ามันได้ก็พอกูไม่ต้องชนะก็ได้ แต่กูก็จะพยายามให้ถึงที่สุดให้ตัวเองชนะไม่ชนะไม่เป็นไรขอให้ฆ่าไอ้ตำรวจ ที่นั่นได้ก็พอ โอ้ย <laughs> เจมไม่อยู่ละ อุ้ยคุณยายไม่อยู่แล้วเด้อถ้าหลานจะโหดขนาดนี้ยายไม่อยู่ละ หลานเอ้ยเบามือกับยายหน่อยนะยายแก่แล้วอายุ70 ล้านปี หลานเอ้ยตอนไล่ล่ายายนี่ก็ช่วยอ่อนให้ยายหน่อยเด้อ ยายแก่แล้วอายุแบบ70 ล้านปี อายุแบบ70 ล้านปีอะ หลานเอ้ย ช่วยยายด้วยนะ ช่วยอ่อนให้ยายด้วยหลาน หลานดู อ่อนให้ยายด้วย ยายทั้งอายุเยอะทั้งแหลก หลานโดอยู่ไหน ยายจะไปสั่งสอนหน่อย ถึงยาย จะรู้ว่ายายแก่แล้วแต่ยาย เจอหลานโดแล้ว หลาน เอ้ย หลานโด โอ้ หลานโดเอ้ย ขอร้องอะไรอย่าฆ่ายาย อย่าฆ่าคนอื่นอย่าฆ่ายาย โอ้ กูก็ไปล่อตีนเขานะ หลานโดปล่อยน้ำได้โปรด โอ้ยอย่าค้างยาย ยายกู ขอรอบเอ็นจีไม่ดิ หลานโด หลานโด หลานโดเอ้ย หลานโด โอ้ ไม้หน้าสามยายตีไม่โดน โอเค ยายขอโทษด้วยหลาน ยายขอโทษ โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า ยายขอโทษเด้อกินไก่เลย นี่ไงกินไก่ กินไก่เลย <laughs> ยายกินไก่โชว์ เอายายเป็นโอ้ยายไม่ได้เป็นนี่หว่า โอ้ยายเจอหลานฟันเหลือง <laughs> นี่ไม่ใช่ฟันเหลืองสิฟันดำเลยแบ็คเลยอย่างนี้ โอเค ตอนนี้ยายกลับมาเป็นสาวตามเดิมแล้ว <laughs> ไอ้สัส จากราชาเปลี่ยนเป็นยายเปลี่ยนเป็นยายตอนยังสาวๆอยู่ คุณยายตอนยังสาวๆอยู่นะครับผม จากราชาเปลี่ยนเป็นคุณยายเปลี่ยนเป็นคุณยายตอนสาวๆอยู่อะไรวะเนี่ย ตอนนี้อันนี้ยายร่างที่ยังสาวๆอยู่นะ ยายยังไม่ได้แก่แบบนั้น <laughs> นี่ร่างยายตอนสาวๆ จะหลุดจัดเลย มาเร็วไอ้ดำ <laughs> พี่ฟันดำเรา โอ้ร้านเลย <laughs> ยายตอนไม่แก่ครับผมเราไม่ต้องพูดแบบหลานด้วยก็ได้ มึงลากเหี้ยอะไรไหมกูเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้ว เออ กูเกลียดไอ้หลาน <laughs> หลานอะไรหลานอะไร หลานอะไรหลานอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้นี่ไม่ใช่หลานไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่หลานกูไอ้สัตว์ หลานกูคือเชเลสกี้ เอ้ยเดี๋ยวแล้วกูก็ไม่ใช่ยาย <laughs> กูไม่ใช่ยายกูเป็นยายตอนหนุ่มๆกูไม่จำเป็นต้องเรียกว่าหลานนะ ยายตอนอายุ50 ล้านปีอยู่ ไม่ใช่สิยายตอนอายุ ยายตอนอายุ2 ล้านปี แต่ปัจจุบันนี้ไอ้ร่างคุณยายน่ะอายุตั้งแบบ70 ล้านปี ยายอยู่มานานไหม ตั้งแต่ยุคครีเทเชียสอะ ยายอยู่มานะ <laughs> ยายเคยต่อสู้กับไดโนเสาร์ด้วย <laughs> จะรั่วจัดเลยเหี้ยในเรื่องเหี้ยอะไรวะเนี่ย ยายเคยต่อสู้กับไดโนเสาร์ด้วยไม้หน้าสามของยาย เอ้ยไม่ใช่สิตอนหนุ่มๆเนี่ย ตอนยังหนุ่มๆเหี้ยอะไรไอ้สัส <laughs> ตอนยังสาวๆอยู่เนี่ยยาย กูลืม <laughs> เออใช่ยายใช้ดาบเอ็กคาลิเบอร์เหี้ย ยายใช้ดาบเอ็กคาลิเบอร์ แต่ปัจจุบันนี้ยายก็ไปใช้ไม้หน้าสามแทนเหี้ยมึงอย่าลากตีนลงมา กูว่าแล้วมันต้องลากตีนลงมา มึงพาของยากมาอีก โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย สัตว์ อ้าว สงสัยหลานคนนี้เขาอยากโดนตีน หลานอยู่ใกล้เกินอะ ทีไว อ๋อ ไอสัตว์แม่งมีสองอย่างเลย ต้องเสร็จ เสร็จก่อน ถ้ามึงไม่ใช้ walk speed walk อะไร มึงก็มาไม่ทัน เฮ้ย อะไรวะน่ะ อะไรพุ่งผ่านไปนะ อ๋อ ตัวเหี้ยอะไรพุ่งผ่านไปตะกี้วะ ตะกี้ไม่เห็น แดก ปาถาดเลย มันจะเก็บกูแล้ว มันจะไปซื้อ เออ มันเก่ง โอ้ย ค้างเลย ค้างไอ้สัส โอ้โห